สวัสดีค่ะ KPI ครูพี่อ้อยนะคะ บริษัทเม่มดออนไลน์ อันนี้ก็คือรีวิวจากผู้ดื่มจริงอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อสุชินจ้ะ
จ้ะคุณยายกินกาแฟกับโกโก้แล้วอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีจ้ะปวดเข่าก็หาย แล้วก็เป็นกรดไหลย้อนก็หาย
ก็ กรดไหลย้อนจ้ะ
จ้ะ
แล้วก็ ตาด้วยเนาะตาจากที่เป็นไตเสื่อมเป็นโรคไตเนาะจ้ะ
จ้ะ จ้ะ ตกใจจ้ะ
ก็คือกินแล้วก็
ก็ดี
โรคไตหายเนาะจ้ะเป็นไตระยะที่3เนาะ
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ อันนี้ ยายชินก็จะกลับบ้านที่โคราชนะคะก็วัน ยายกลับวันไหน
วันศุกร์นี่แหละจ้ะ
จ้ะ
15นี่แหละจ้ะ
จ้ะยายก็เอากาแฟกับโกโก้อย่างละ10 กล่องนะคะเพื่อไปส่งต่อสุขภาพให้ลูกหลานเนาะ
จ้า
จ้ะ วันนี้ก็ขอบคุณยายชินมากนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า